สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเสือมาทำอะไรที่ไหนวันนี
กินน้ำ
้
เอาน้ำเอาจากกัน
แล้วน้องลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนคุยกับแม่ก่อน
เอาจากมาที่น้ำน้ำก็มันขยับมา ก็จะให้กัปตันลงไปเลย
มันอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไปอยู่ที่ทะเล
ทะเลเหรอ
ใช่
ไหนทะเลอยู่ไหน
ทะเลอันนี้ครับ
ไหนหันหน้าไปหาทะเลสิ หันหน้าไปหาทะเลสิ
โอ้ย
เสือ น้องเสือ ไหนเมื่อกี้บอกกลัวไง
ฮะ
ไม่กลัวแล้วเหรอ
กลัวแล้ว
เอากัปตันมาเล่นทะเลเหรอ
ใช่
ดู ชวนดิชวนน้องอะไรนะไม่ใช่น้องโบนัสเหรอพี่หรือน้องพี่โบนัสเหรอ
พี่โบนัส
ใช่ไหม
ใช่
บอกมาเร็วมาทะเลเร็วชวนก่อนเร็ว ชวนก่อนเร็ว
ชวน เล่นน้ำทะเล
เสือเล่นน้ำสนุกมาก
น้ำสนุกมาก
เสือ
ครับ จะขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้ย อ้าว
จะขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
มาทำไมกลับกล้องมาแล้วอ่ะ มันกลับกล้องมาแล้วไหนถ่ายรูปกับแม่หน่อย นี่ถ่ายรูปกับแม่หน่อยขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
เธอ
โอ้ยเรามากันทะเลกันเนาะ
ใช่
นี่
อุ้ยมันไม่ใช่ทะเลมันไม่ใช่ถ่ายรูปนะ
มันคือไลฟ์สดไง
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอไงชวนเขาหน่อยสิ กลัวตกไหมนั่นน่ะ
ไม่ตกหรอก
ฮะ
ไม่ตกหรอก
ไหนชวนเขาหน่อยสิ ชวนเขามาทะเลหน่อยสิเอ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะลงทะเล
จะได้ลงทะเลแล้ว
ลงตรงนั้น
อ่ะปีนหันตูดลงไป
ทำให้น้ำทำมือพร้อมน้ำน้ำ
พี่เจียเห็นไหม
มันบาง
อากาศดีไหมลูก อากาศดีไหม
อากาศดี
ลมเย็นไหม
ลมเย็น
มาอีกไหม
มาอีก
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะลูก
ทะเล
ชะอำ
อ่าน
มาฟรีใช่ไหม
มาฟรี
กินฟรี
กินฟรี
เที่ยวฟรี
เที่ยวฟรี
กับ Mrs.wow
รัก
ใครอยากมากับน้องเสือบ้าง
ใครก็มากับน้องเสือบ้าง
เดี๋ยวน้องเสือเก็บรูปไปฝากนะโอ้ตูดเปียกแล้ว ตูดเปียกแล้ว ตูดเปียกเปล่า
เปียก
กัปตันก็จมน้ำหมดสิ มานี่ดิเสื้อเปียกหรือเปล่าน่ะ เมื่อกี้เปลี่ยนไปชุดหนึ่งแล้วนะ โอ้เสื้อก็เปียก เสื้อก็เปียกแล้ว โอ้ย อึ๊โอ้ย
อย่า
รักแม่ป่ะ
รัก
แม่พามาเที่ยวเนาะ
ค่ะ
รักเนาะต้องรักแม่เยอะๆนะใช่ปะ รักปะไหนเดี๋ยว
ลง
คุยกันก่อน
อยู่ลงน้ำ
คุยกันก่อนสิ คุยกันก่อนสิชวนตากับยาย
มาไหม
มาทะเลกันไหม
มาทะเลกันไหม
เสือเล่นน้ำทะเลสนุกเลย
เล่นน้ำทะเลสนุกเลย
เมื่อกี้น้องเสือไปเล่นอะไรมานะ
เล่นโอ้
อะไรเอ่ย
โอ้ เอาตัวกันไปลงน้ำด้วย
ตูดเปียกเปล่า ไปชวนพี่สิงโตมาไปพี่สิงโตอ่ะ เสือ หันหน้ามาหน่อยสิ มาเล่นล่องนี้มาว้า ขออีกที ขออีกทีสิ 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 ว้า เดี๋ยวนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนั่นไงนั่นไง เป็นไง เป็นไง
กลัว
กลัวทำไมล่ะไม่เห็นต้องกลัวเลย นี่นี่นี่ ทะเลต้องมีอะไรนะ ต้นมะพร้าวใช่ป่ะเห็นต้นมะพร้าวข้างหลังป่ะเห็นต้นมะพร้าวข้างหลังป่ะโอ้โหเยอะแยะเลยเนาะ
โอ้
แล้วทะเลมีเรือป่ะดูดิ ทะเลมีเรือไหมดูดิ
มีอ่ะ
มีเลย
อะไรอ่ะ
ไหน เดี๋ยวนะ ทำยิ้มหล่อๆหน่อย เสือน้องเสือน้องเสือมานี่ สวัสดีครับป้าซิมก่อนเร็ว รับเสือมาเร็ว เสือ น้องเสือ น้องเสือดูนี่ สวัสดีครับก่อนเร็วบอกมาทะเลเร็วบอกเรียกก่อนเรียกก่อนมาทะเลเร็วเรียกก่อนสิเร็ว
เลิก จะขึ้นข้างบนแล้ว
อ้าวไม่เรียกแล้วเหรอ ถ่ายคลิปอยู่แล้วทำอะไรสิ เร็วเร็วนี่
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ลงแล้วเหรอ
ไม่ลง
ลงดิลงนี่
ไม่ลงกลัว
กลัวอะไรอ่ะไม่เห็นต้องกลัวเลย
กลัว
นี่ไหนบอกแม่ซิมมาเร็ว
ไม่มา
บอกป้าซิมมาสิ
ไม่ให้มา
บอกป้าซิมมาน้ำมาทะเลเร็ว
ไม่ให้มา
ไหนดูสิดูสิ ดู
จะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้องเสือมาใหม่ดูสิแม่ก็แบตจะหมดแล้ว แม่ก็แบตจะหมดแล้วเนาะ
แม่จะเบ็ดจะหมดแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย